ถามว่าลิปตัวนี้กับลิปเรนโบว์อ่ะดีพอๆกันไหมเกมว่า ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกมในช่อง SG Channel อีกแล้วนะคะ ผิวผมสวยใช้นี่สิ วันนี้เกมก็จะมานำเสนอรีวิวลิปตัวนี้ ซึ่งเป็นลิปตัวดังเป็นสลิปลิปตัวดังที่แบบทุกคนคิดว่าแบบเป็นลิปที่มีทุกบ้านแหละมั้ง ซึ่งหลายคนอาจจะดูคลิปของช่องอื่นแล้วล่ะ แต่เกมเพิ่งจะหยิบมารีวิวเพราะคิดว่า ช่องอื่นเขาก็ทำไว้ดีแล้ว แล้วช่องเราจะทำทำไมอะไรเงี้ย แต่แบบอันนี้เรามาพูดในมุมมองของเราดีกว่าว่าแบบ เรารู้สึกยังไงกับลิปตัวนี้ นั่นก็คือ หลายคนก็คงเดาออกว่าคืออะไร ลิป laneige ตัวนี้นะคะ laneige Lip Sleeping Mask Berry ตัวนี้ปริมาณ 20 กรัม ราคาคือเกมจำไม่ได้อะแล้วแต่เพราะชอบซื้อตอนนั้นซื้อช่วงโปร 55 มั้งของแถมแบบโอ๊ยจุก จุกเวอร์ แล้วของแถมมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยอะ ของแถมมาเป็นกล่องอย่างนี้เลย แล้วก็ลิปก็อยู่ในกล่องเนี้ยแล้วของแถมก็แบบใหญ่เวอร์อลังการยิ่ง โอเค เรามาพูดหน้าที่ของมันก่อน ชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็น Lip Sleeping Mask ซึ่งนี่คือไม่ได้ทาลิปสติกอื่นเลยนะ คือทาแค่เจ้าตัวนี้ตัวเดียวทุกวันทุกวัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยแบบใช้แต่ Lip Sleeping กระปุกหนึ่ง20 กรัมเนี่ยคือแบบใช้ได้นานมากนะ ทั้งโบกทั้งอะไร มาดูกัน packaging ก็จะเป็นเหมือน sleep mask เนาะก็จะเหมือนกันเป็นแพ็กเกจเหมือนกัน ในกล่องเขาก็จะให้ไม้พายมา แต่เกมไม่เคยใช้ไม้พาย เพราะว่าแบบ คิดว่าถ้าใช้ไม้พายแล้วเดี๋ยวมันจะสกปรกอะ ไม่รู้ว่าความคิดถูกหรือผิดนะ อันนี้เนี่ยไม้พาย ไม้พายของ laneige สำหรับไปจ้วงลิป เกมไม่กล้าใช้เพราะว่าเกมคิดว่าแบบถ้าเราจ้วงลิปออกมาแล้วแบบลิปมันก็ต้องเลอะที่ไม้พายใช่ไหมก็คิดว่าแบบถ้าครั้งต่อไปมันก็ต้องแบบมีฝุ่นละอองฝอยหรืออะไรต่างๆเนี้ยติดที่ไม้พาย ก็คงจะแบบสกปรกอะวิธีการทำของเกมก็คือแบบ เปิดแล้วก็ใช้เล็บสะกิดออกมาดีกว่า สะกิดออกมาคือตอนอาบน้ำเสร็จนะหมายถึงว่าตอนอาบน้ำเสร็จ คือแบบรู้สึกว่ามือเราสะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้ก็ใช้แบบนี้เอาดีกว่าใครที่แบบริมฝีปากแห้งเป็นแบบ เห็ดหูหนูแห้งอย่างนี้ก็โอเค ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวจบข้ามคืนมาแบบปากแล้วก็เริ่มบิงแล้วล่ะแล้วก็ใครที่เป็นประเภทแบบไม่แต่งหน้าแต่แบบอยากให้ปากดูชุ่มชื่นตลอดทั้งวันก็ มาร์กลิปตัวเนี้ยไว้ ทั้งวันมันก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องพกลิปอื่นแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าปากเราแบบ เราใช้ลิปเยอะไม่ว่าจะของถูกของแพงอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่แบบ สูบบุหรี่ริมฝีปากเราก็จะคล้ำลิปตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะช่วยให้เราแบบ ปากเรากลับมาแบบ ชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยหน้าจุ๊บ ประมาณนี้เนาะวิธีใช้เกมก็บอกไปแล้วว่า เกมเปิดฝามาแล้วก็สกิดลิปแล้วก็ ไป ถ้าตอนเช้าก็แบบน้อยๆแต่ถ้ากลางคืนก็แบบจ้วงเยอะๆกลิ่นคือหอมมาก หอมแบบเบอร์รี่เหมือนแบบกูลิโกะป๊อกกี้สตรอเบอรี่อะไรประมาณเนี้ย ชอบ ก็มีประมาณนี้แหละข้อมูลมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะก็ใครอยากดูข้อมูลลึกๆอะไรเงี้ยก็ลองหาดูช่องอื่น ช่องคนอื่นแต่คือนี่คือเกมมาทำรีวิวเพราะว่า เกมก็อยากแบบพูดความในใจว่าลิปตัวนี้มันก็ดีจริงๆนั่นแหละถึงราคามันก็จะ สูงไปหน่อยถามว่าลิปตัวนี้กับลิปเรนโบว์อ่ะดีพอๆกันไหมเกมว่าความรู้สึกคล้ายๆกันนะ จริงๆเป็นตัวตายตัวแทนกันได้เลยก็มีประมาณนี้แหละใครที่อยากให้เกมรีวิวหรือว่าเกมจะมีลิปตัวที่ ใช้เป็นลิปบาล์มที่พกแบบประจำวันก็มีตัวหนึ่ง วันหน้าจะมารีวิวให้ดูกันแล้วกันเนาะว่า มันคือยี่ห้ออะไรแล้วกันเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากลาไปแล้วกับ Laneige Lip Sleeping Mask ตัวนี้นะครับกลิ่นเบอร์รี่จริงๆเขาจะมีหลายกลิ่นอยู่นะเดี๋ยวนี้ออกกลิ่นใหม่เยอะแยะเลยลองไปหาตามกันดูนะคะใน Laneige Official ได้ของแถมกันเยอะมากและที่สำคัญคือดูโปรช่วงนี้โปร99 เดี๋ยวโปร10 10 11 11 12 12อะไรเงี้ยรอดูเตรียมลงตะกร้าเลยเพราะว่าของแถมมันจะให้มาจุกมากไม่ว่าจะได้ ลิปแล้วก็ได้ลิปกระปุกจิ๋วมาอีกได้อะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยอ่ะนั่นแหละก็มีประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วบ๊ายบาย